อุ๊ยอ้ายพามาเฮ็ดอิหยังอยู่หม้องนี้
เออ นี่ล่ะ มันเหมาะสมแล้ว
โอ้ยพี่อ้ายสิมาเห็น
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก พอเฮ็ดฟ้าวแล้ว อ้ายมักเอาดอด้วย
อืมอย่าปากแรง
เอ้า
อืมเห็นอืมโอ้ยเฮ็ดแรงปานนี้เด้อ อย่าเฮ็ดแรงหลายเจ็บ
บ่เจ็บดอก ขอโทษ เอ้า พี่อ้ายมาแต่ไส
ไปหาฝนมีไปถ่ายฟันคนว่ะ
ฮ้วย เลาคือว่าจั่งซั้น
โอ๊ยอ้ายตั้งแต่พี่สาวตายนั่นน่ะเลาก็เป็นจั่งซี้ล่ะอย่าไปหัวซาเลาเถาะ
โอ้
อย่าเฮ็ดแรงหลายของกินยา
อ้ายว่าสิให้แม่มาขอเด้อ
จ้าอ้าย
นี่เสียจังไดดีเนาะบักเฒ่าช้ำหลักเอ้ยจังไดจังไดอะกูต้องได้มึงก่อนแต่งงานแท้ฮึเสร็จกูแท้น้าสาวฮึต้องใส่วิชาเก่าของกูซะแล้ว
ต้นกล้วยมันคือหาจั่งซี้พี่อ้ายมาเฮ็ดอิหยังอีกเป็นไปหลายเดะพี่อ้ายนี่โอ้ย
น้าสาว
ว่าจั่งใด
อันไปถามอิหยังเจ้าเนี่ย
ว่าจั่งใด
อันนี่ก็สิใกล้มื้อกินดองเจ้าแล้วเด้
แม่นอยู่พี่อ้ายใกล้ฮอดมื้อแล้วล่ะ
ใกล้สิฮอดมื้อแต่งการแต่งงานนี่เจ้าหาครอบพญาธรไป
หือพญาธรแม่นหยังล่ะพี่อ้าย
เอ้าเจ้าบ่รู้จักพญาธรติน้าสาวผู้ใดสิเอาลูกเอาผัวนี่ต้องให้พญาธรเปิดปองรองหูให้เด้น้าสาว
บ่แล้วไผสิไปรู้จักพญาธรเพิ่นอยู่บ้านใดล่ะพี่อ้าย
เพิ่นก็สิอยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์พู้นแหล้วน้าสาว
บ่บอกบ่กล่าวเขาเจ้าบ่ได้บ่
เฮ้ยบ่ได้แหล้ว
เอ้า
ไว้ผู้ใดเปิดปองห้องหูให้มันก็สีกตายพู้นแหล้วน้าสาว
จ้ะ
มื้อแลงน่ะเจ้าไปหาขันดอกไม้น่ะมาบูชาพญาธรโลดหึ
จ้า
ข้อยไปก่อนน้าสาวระวังเด้อเจ้าคันบ่เปิดปองห้องหูน่ะ
อืม แม่บาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้พญาธรเป็นไผน้อบาดนี้สิบ่ได้หาดอกไม้คือพี่อ้ายว่าอีหลีบ่บาดนี้เอานี่ละดอกไม้
เข้าแผนกูละ
มาเด้อพญาธรเอ้ยมาเปิดปล่องห้องรูให้ลูกหลานแหน่เด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อลูกหลานสิเอาลูกเอาผัวแล้วเด้อพญาธรเอ้ยเอ้าแม่นผู้ใดล่ะ
นี่ละพญาธรนอนลงไปพญาธรเฮ็ดหยังก็ห้ามปากห้ามติงกูสิเปิดปองรองหูให้มึง
จ้าจ้า
อย่าปากอีนางกูสิเปิดปองห้องหูให้มึงอ้าบัดนี้มึงเอาลูกเอาผัวได้แล้วอีนางกูเปิดปองรองหูให้มึงเรียบร้อยแล้วโอ้ย
หวดเข้าไปไสบะ
เป็นใดล่ะอีนางใกล้ฮอดมื้อสิเอาผัวแล้วคิดย้านอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยเซาย้านแล้วล่ะแม่แต่กี้น่ะก็ย้านอยู่มื้อคืนน่ะพญาธรน่ะมาเปิดปล่องรองรูให้ตั่ว
หึพญาธรแม่นไผล่ะ
อีแม่บ่รู้จักติพญาธรน่ะ
บ่แหล้วตั้งแต่เกิดมาบ่เคยได้ยินจักเทื่อแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังให้มึงล่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดซุแนวล่ะแม่เปิดปล่องห้องรูให้อย่างดีอย่างดี
เอ้าแม่นไผบอกมึงล่ะพญาธรนี่
พี่อ้ายนั่นล่ะบอกข้อยคันบ่ให้พญาธรน่ะเปิดปล่องห้องรูให้น่ะมันสิสีกตายแม่
โอ๊ยกูละอุกละอังนำมึง
หวดเข้าไปใส่ คือเอาวางไว้นี่มันสิเสียไปใส่ไว้แท้ โอ้ยไผล่ะเอาหวดเข้าไปสิได้กินบ่เข้ามื้อนี้
น้าสาว หวดเขาหนึ่งเขาหนึ่งเขา
ฮึ
นี่ละพญาธร
ว่าแม่นนี่ติบักพญาธรโอ๊ยบักพี่อ้าย